อกจากสองเมนูจะมีอย่างอื่นไหมเนี่ย
เดี๋ยวกำลังนั่นครับ
กำลังนั่นอยู่
ครับผมมันคนเดียว
ว่า
ผมคนเดียว
อ๋อคนเดียวก็เลยแบบทำได้แค่สองอย่างก่อน
ได้ สองอย่างโอ้สองอย่างก็เยอะแล้วนะ
สองอย่างนี้ก็ทำยากนะถ้าคนเดียววิ่งหน้าวิ่งหลังไหนส่งไหนอะไรอีก
ไอ้กล่องไม่กล่องตอนนี้คือ มันมีเมนูหลายเมนูด้วยที่เรายังไม่ลงก็เพราะว่าอิสลามก็มีจริงๆไปเป็นหมูหมักแต่ผมไม่ลงนะอิสลามก็ได้กินได้ มันไม่เหมือนนครสวรรค์ นครสวรรค์มันเป็นเตาใครเตามัน
แต่ว่าอิสลามเขาถ้ามันเป็นร้านไทยส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยเข้านะ
ใช่เขาจะดู
เออเขาก็จะดูป้ายดูอะไรก่อนนะ
เขาจะดูว่าป้ายว่ามีหมูไหม
เออ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราติดป้ายฮาลาลอย่างเงี้ยมันก็โอเคแหละ
มันต้องเสียพี่
มันต้องเสียใช่ไหม
มันต้องเสียนะมันไม่จะไปเข็นอาอาลานไม่ได้เลย
อ๋อ
ใช่ครับ ที่อยู่นครสวรรค์เพื่อนผมก็อิสลามเยอะ
อืม
จะต้องทำแยกเลยของจะไม่รวมกัน
อืมคนละเตาคนละชุดไปอืม
ชุดเลย ที่นู่นน่ะอิสลามก็เยอะ ไม่ใช่ว่าน้อย